วันนี้จะมาสาธิตการทำไข่เจียว กรอบๆแบบใช้น้ำมันน้อยๆนะคะ ก็คือ ช่วยมีตัวช่วยคือเครื่อง Airfryer นะคะ ยี่ห้อ Roseville ของต่าย ก็นี่ค่ะน้ำมันแค่ประมาณสองช้อนโต๊ะ ปกตินี่ถ้าเกิดจะทำไข่เจียวกรอบๆนี่ต้อง น้ำมันเยอะๆใช่ไหมคะ นี่ไม่ต้องละ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ทอดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปใส่ในเครื่อง Airfryer ค่ะ นี่ค่ะ สภาพของไข่เจียวนะคะที่ทอดสักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากเราใส่เครื่อง Airfryer แล้วจะเป็นยังไง นะคะหน้าตาเครื่อง Airfryer ของต่ายก็คือตัวนี้ Roseville นะคะ เสียบปลั๊กปึ๊บ ดัง ต่ายเลือกใช้เมนูนี้เลย อ่า trim หรือว่า fish ก็ได้ค่ะ ว่ามันความร้อนสูงสุด ไม่ต้องถึง ยี่สิบนาที เอาแค่ เจ็ดนาที หกนาทีก็พอ สตาร์ท เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ครบ หกนาที ความร้อน สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ไข่เจียวกรอบเลยค่ะ กรอบ แค่ไหน จิ้มดู ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบ น้ำมันหยดลงด้วยนะเนี่ย นี่ค่ะ สบายละ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะก็กรอบได้ค่ะ ด้วยเครื่อง Airfryer นะคะ เพื่อนๆ ตามคำเรียกร้องของน้องนะคะ ให้ทำคลิปทำไข่เจียว ซึ่งหลักการก็คล้ายๆกับ ที่น้อง เขาทำกล้วยทอดกล้วยแขกนะคะ คือ ทอดสักครู่หนึ่งสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เอามา ใส่เครื่อง Airfryer ในต่อไม่ได้ความกรอบนะคะ แล้วก็จะรีดน้ำมันออกจากตัวของอาหารที่เราทำด้วย ก็ทำให้ กินได้อย่างสบายใจขึ้นเพราะว่าน้ำมันน้อยลงนะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ